สายดีเอฟซีเบอร์สุขสุขคนขอขอบคุณสาวบวยคือเก่าคือเริ่มอยู่หัวอยู่ชวนาาพ่นอแ,แออออม,ม่พี่น้องเลยพาะบรรยากาศกะคึมๆมาหนีิพุ่นทองฝากะมือวาดนี่กะแดดแหละพ่อแม่พี่น้องเลยทั้งหอนทั้งอกเอามาหนีิคึมคึมพรนจิตดกเอ้าหุ่น หมืดมาเลยพายุเข่าอีกแล้วเนาะกะรบริษัททางไรทางชาวบัวกะเข้ามาหัวมาสวนคือเก่ามาเบิ่งพักพูม่น้องเลยคุณพักบุงทีชาวบัวบ้านกินชิเบิดนานนึงเลยกินกับสุมต้ม โดกใจมามกๆขีวัวนานหนึ่งยังอีกนานหนึ่งปลูกแบบธรรมชาติไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ยังเนาะมีวาน,นี่กระเชียเนยี่ยชีวานพักอีกนี่เบี้ยกระลำพอง,งเลย เอย่ากระังใหญ่แล้วกระสีเอาไปปลูกเอาไปปลูกไปบงุงเป่นหัวคณะกำลังอันบุงเพิ่นยังโบกทันขึ้นไม่ได้ใส่คุยมันชาบวบัวไม่ได้เอาคุยมาใส่เนะาะเนี่ยกระวานพักกาดน้อยกำลังขึ้นวานแต่ลุนฮะกำลังขึ้น เยีาา่ยวมพิกกระเจ้ามาบานอยู่ในสวนถ้าบานใหญ่แล้วกระเจ้ากระชีลกไปปลุกอันนี้โบเมนของชาวบัวน,นะนานนี้กับโมเมนตอนยังน่อยขึ้นงามงามนีแบบบริได้ใช้ขี้ไก่บริได้ใช้ชพุยใหญ่ขึ้นมาแล้วกับบอยงาม ผลก็มาเลยคึมคึมคือเกาเมื่อวานนี่ฮ้อนห้อนทั้งฮ้อนทั้งเอา้ามือนี้แบบเปลี่ยนบรรยากาศเป็นคึมคึคือผลสิตกอีกจักหน่อยกับโต๊ะเนี้ผลหมื่นทวาผ้าเลย น้ำเต่าบกค่อยงามเลยหากระปุกปีนี้นะเต่าเต่าไ่ได้ปุกปูกร่องเบิงว่าฉีงามบอกกับมันกับบกค่อยงามซื้อซื้อปุยมาใส่เธอหนึ่งต้งแต่เพิ่นกำลังขึน้นตั้งแต่เพิ่นยังหน่อย ใหญ่แล ok. sisters, ้วก็ยังบ่ได้ใส่ถั่วก็ยังบ่เป็นหมากกำลังออกโลพ่อแม่พี่น้องกำลังเป็นดอกแต่ก็มีแม่วาจับแล้วเพราะว่าทั้งสาบัวกับปลูกแบบว่าใส่ใส่พวยตั้งแต่ยังน้อยขนาดตั้งแต่ยังน้อยแล้วก็ใส่พวยกะใหญ่แล้วก็ยังบ่ได้ใส่ยังตัวเหลืองแล้วก็มีบวมหน้าบวมยังแล้วกั ลำตน้นผนสีดดงมีแม่มียังหมักถั่วกับบริสีทธยาแม่ปู่ตามธรรมชาติเสียงยุ่ยย่อยู่นิดหน่อยค่ะวนนี้จะเป็นวันเช้าแน่เพินบมไดไป่าภูมิทียนเนะขุนเขาก็เจ้าดินอยู่หนทางเสียงเงียบุ่ยยุ่นี่กระปุกตามันแข้มหัวพอได้กิน หมัดน้อยหมัดบวบหมัดน้อยมีวัดนี่ก็ยัางโมด้ชินนำหมักทั่วคุณเด็กน่าเจ้าบ่ได้ไปหุงเคียน ตัวตัวขึ้นข้างตัววัวขึ้นข้างนี่นะตุ๊แบบพอได้กินพอเ่อได้ไปชื่อกับเจ้า ก็อไรกินเนาะาวายนี่กะเท่ากะสที่เรงเอาไปขายน้ำแต่หางบัวหัวชิได้ขายรัวเนาะมีแม่มาจับจับหย่อนถั่วเฮา เบิงพักเบกิ่งถูทัวกำลังแม่จับมีแม่เริ่มมีแม่มแมนเลือดทางคืนตนต็งานี่บันห้อนเนาะนนะแม่เริ่มจับก็องม่ ต้องชื่อนั่นมานันแนลเนาะนนีนั่นจีนก้นนนะเนาะเดิมจับลายนะเลย,เยนะฮะสีอนัน,ะเ,รเ,นเราไ,ไป,ปลูกบ่ ถามเดาผักบุ้งอยากเอาก็เล็ดเอานี่เนาะกำลังขึ้น ปลูกเต็มเบิดพริกกระปุกเนาะปลูกตัวเบิดบุหาวซีนันบอกปลูกซักไว้ยาซืเหลี่ยมพริกหน่อยก่อน พวกคางหัวเะษเกแกงปลาเศษเกแกงปลาด้วยอไปหนึ่งจำเจียวมม่ได้ใส่คางเพิ่นให้เพิ่นล่าน้ำหัวคางหัวพออะไรกิน เดี๋ยวมาดูท่างชาวบัวกับกัจ้าวานผักกาดศามงก้ามเลยผมให้ไปเลยกัจ้าวาหวานผักกาดใส่เนาะอันะนี้กับของกัจ้าวชาวบัวก็ชอบใส่อันหนมักเห็ดใส่เต็มหมดเลยเนานะนี่ก,กเจ้ามาหวานมาเะเขือใส่กัจ้ามาปุ๋มกกเพราะว่ากัจ้าวานนี่งกัจ้าก่าฉีกลุนไปปลูกอยู่ชวนกัจ้าวันะ นี่ะมะก,ก็ผิดเดียวกับมะเขือนี่กระปุกเพียเต็มเบดิดแต้มมันห่างบ่งาม คือเนาะผักตะบอกหอยงามอันนี้ปลูกผักทองหรือว่ามะอึเนาะมันชาบัวอึเนาะอึผลผักตะบอกหอยงามเชียร์หนาไว้หนาเกิดขึ้นมาอีกแบบหนึ่งหนาเต็มคือเก่ามวกับหนาหนาเกิดหลายพจน์

ôm đẹp ôm nữa ngả nó bừng ít thừa nâng con Sáng cực lại ouais. thế mẹ chấp con เสียงฝนมาเลยคุณเสียงโกโก้กกมาเลยฝนกะ,นก,ะกับกับจะบวกกันฝนม,มากกอนเสียงฝนกะกะนะบวกบวกมาบวก ดำขึ้นโกไฟปูแบบทิ่นไม่ บววลามตามคือตามหัวนี่กระสิมากแล้วนี่หลายพุกกินมาไวมากินมากสะบัวมากอ่ะเอาปลายไหมนะชักข้ามทั่วเพราะว่าอยู่เทิงก็มีอยู่เทิงกองกไผ่ก็มีกินโมไวย่ทุกแม่ทุ่งเลย นี่ผักเกิดเติมอยู่นี่ผักหอมนะผักหอมเปีทั้งจะาบัวเอิญผักหอมเปีหรือว่าก็เจ้าเอิญเองผักหอมใบเดือยบอกแต่ละคนเอิญบ่คือกันพ่อแม่เป็นยังไงเอิญไปคนละแบบ mắng ăn kumgup kudlam kundem nhau ngọt nam gần của các lam cháu tên cháu mừng cháu mừng cháu mừng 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 nhang mừng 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 ขิงน้ำแต่หางโบง,งามบนตัวนั้นสักขิงใส่เตียงใส่พักกะบางคนก,กับหมักบางคนก,บกับบมักบางคนก,กคับหมักขิงบางคนก,บกับบหมัก หมดไปทั้งใดทางชาบวกัะไทนี่แหละปลูกพักปลูกยังอยู่หลังบ้านหรือบ้านละอยู่บึงเดินหลังเฮือนเนาะอยู่ข้างๆเฮือนพอได้กินก็บรรไปทั้งใดนี้ป็นหถวยชวน ถึงเวลาเกี่ยวเข่ากับเกี่ยวเขา่าเห็ดการณ์เหตุน้าจักอ่าดจักรไปกั <c ười> ด้วยบริษไปทางใดอย,ย่างนี้จักกับบริษัทคอยถทายขีดลงปันญดทางจับวกันเห็นน่าถ่ายลงเนะ ก็ฝากติดตามทั้งชาวบัวในเด้อเนาะจะพาเบื่อและชาวบัวชาวบัวกับ,บรถแวนถ่ายคลิปลงแต่นานๆหน,า,หนาลงเนะผน,นเดินมา,นนนมาห้ากับเจ้าเกี่ยวเข่าโลคนพี่น้องเอ้ยฝนเลย ผู้ใดใช้เข่ากลางแน่เข่าง,งั้นแน่กะเลี้ยวไปเนาะถ้าใช้เข่ารอผู้ใด,ดเกี่ยวไว้ายแน่กะตาคุณเกี่ยวหน่อยคนก็คือว่าแหละถ้าว่าเกี่ยวหลายคนก็อาจจะเลีเยเ้ยวว่แน่ผัดเก่าคือลืม ย่มงข้ามีกับบุ๊ดมีคนซื้อได้ผมไม่พี่นงเลยบัดช่วงข้าวบมีนะ่ถามดีดีเนาะบางคนก็ว่าไปเห็ดชุกี้กินเห็ดเนื้อย่างกินนะแต่พักแคย่างบัดช่วงข้าวมีนั่นกระเจ้าบวัวถามซื้อไดยถ้าช่วงข้าวบุมีกระเจ้ามากถามซื้อคือว่าเนาะคงกระเจ้าก็มี ขาปุก๊กกระเจ้ากระปุ๊กว่ะนี่ยคืออาจจะบุรีรไปทางใดมื่อนี่วันสิไปนามือผ้ามือพนมากระเบิดไปคือเก่าอยู่เพื่อนชนะนักขีดนี้ชาบัวกระเสีวยวไหวชั้นนี้ก่อนเด้อเนาะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องดูแบบเอฟซีในเบิ้งหนะ้าไ้ชมน้ำกันบรรยากาศอยั่วอยู่สชวน สำหรับคลิปนี้ชาบัวกับชได้เอาไว้ชมน,นี่ก่อนก็บโคกล่าวคำบาสบายดีสบายดีเดยอุนฝุนมาแล้ว